พะเยากันบ้างค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับสองสามีภรรยานะคะนั่นคือการเป่าแก้วค่ะเขาทำมากว่า สามสิบ ปีบอกว่าสร้างรายได้ให้เป็นอย่างดีค่ะ นายประสิทธิ์ริมวันอายุ ห้าสิบสาม ปี พร้อมกับภรรยาค่ะช่วยกันทำการเป่าแก้วเป็นรูปลักษณะต่างๆนะคะรวมทั้งลงสีสันสวยงามวิจิตรการตาค่ะถือว่าเป็นอาชีพที่ทำมานานกว่า สามสิบ ปีจนเกิดความเชี่ยวชาญแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะคะที่ผู้อื่นนั้นไม่สามารถลอกเลียนแบบได้อย่างง่ายดายคุณประสิทธิ์บอกนะคะได้รับการคัดเลือกเป็นศิลปินของเมืองพะเยาและสินค้าเป็นที่ต้องการของตลาดเนื่องจากเป็นสินค้าที่ทำมาจากมือแล้วก็มีความสวยงามแบบนี้เลยค่ะ
ครับทางด้านของคุณประสิทธิ์ก็ได้บอกอีกนะครับว่าตนเองได้ยึดอาชีพนี้มากว่า สามสิบ ปีแล้วครับตอนแรกจะเป็นลักษณะแก้วโปร่งแต่พบว่ามีอันตรายต่อสุขภาพจึงหันมาเป่าแก้วในลักษณะแก้วแท่งตัน โดยจะเป่าแก้วเป็นรูปต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์ปีนักษัตรเรือสุพรรณหงส์มังกรเรือสำเภาและของมงคลต่างๆนะครับไว้เป็นของที่ระลึกตามที่ลูกค้าสั่งทำโดยมีการผลิตออกจำหน่ายจะทำแบบสดๆให้ลูกค้าเห็นเลยแล้วก็มีออเดอร์สั่งทำทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็กโดยราคาเริ่มต้นตั้งแต่ชิ้นละ สามสิบ บาทไปจนถึง แปดพัน บาทเลยทีเดียวนะครับแต่ละวันก็สามารถผลิตได้วันละกว่า ห้าสิบ ชิ้นนับว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเป็นอย่างดีด้วยครับ
โอ้โหงดงาม